ทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวระเบิดแบบนี้ของเกาหลีที่มีใช้งานในกองทัพอากาศไทย และระเบิดแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยระเบิดแบบนี้เนี่ยเรียกว่าระเบิดร่อนนำวิถีนะครับด้วยดาวเทียมแบบ เค จี จี บี จากเกาหลีใต้ โดยจากข้อมูลทางการไทยเนี่ยนะครับซื้อมาถึง ยี่สิบ ชุดนะครับเป็นวงเงินกว่า หนึ่งร้อยนะครับสองล้านบาทนั่นเอง โดยระเบิดนำวิถีรุ่นนี้นะครับมีการใช้งานในเกาหลีใต้และผลิตโดยเกาหลีใต้มีมาตรฐานสูง นำร่องด้วยระบบ จี พี เอส และดาวเทียมนะครับทำให้ลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำมากๆนะครับแทบไม่พลาดเป้าเลยทีเดียว ที่สำคัญกัมพูชาไม่มีกองทัพอากาศที่จะสู้ไทยได้ เพราะฉะนั้นกัมพูชาเลยกลัวอาวุธแบบนี้มากๆนั่นเอง ที่สำคัญนะครับระเบิดแบบนี้เนี่ยยังรองรับกับเครื่องบินรบหลายรุ่นที่ไทยเรามีนะครับเช่น เอฟ สิบหก นะครับหรือเครื่องบินแบบ ที ห้าสิบ ที เอช ก็ติดตั้งได้นะครับเรียกได้ว่าอากาศยานในอนาคตของกองทัพอากาศไทยเนี่ยสามารถใช้อาวุธจากเกาหลีใต้ได้อีกด้วย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาจากประเทศค่ายยุโรปนั่นเอง และการที่เราเนี่ยนะครับทำการซื้อระเบิดจากเกาหลีใต้เนี่ยเป็นไปได้ว่าอนาคตหากเกาหลีใต้พัฒนาเครื่องบินรบเช่น เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับและมันมีความเสถียรแล้วกองทัพอากาศไทยก็อาจจะเป็นลูกค้าที่สามารถซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ได้ได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าการที่กองทัพอากาศไทยมีระเบิดแบบนี้ของเกาหลีใต้เนี่ยทำให้กัมพูชาต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์นะครับเพราะถ้าหากจะเปิดสงครามกับไทยจริงๆเนี่ยเรามีกองทัพอากาศที่สามารถใช้ระเบิดแบบนี้ในการทำลายฐานที่ตั้งปืนใหญ่ต่างๆ รวมไปถึงแหล่งยุทธศาสตร์ต่างๆของกัมพูชาได้อย่างง่ายดายนะครับและแน่นอนว่าหากเอาไปทิ้งที่กรุงพนมเปญเนี่ยนะครับรับรองกรุงพนมเปญเนี่ยกระจุยแน่นอน รวมไปถึงระบบอาวุธแบบนี้นะครับยังสามารถยิงออกไปและทำลายแหล่งที่ตั้งทางทหารที่เราระบุไว้ตามดาวเทียมได้อีกด้วย เป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆนะครับและเรามีใช้ซึ่งผลิตโดยเกาหลีใต้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมกัมพูชาถึงกลัวระเบิดรุ่นนี้ที่มีใช้งานในกองทัพอากาศไทยนั่นเอง